ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าคุณค่าของตนเอง ทุกชีวิตย่อมต้องเคยมีผิดพลาด แต่โอกาสยังมีอยู่สู้ไม่ถอย อย่าซ้ำเติมดูถูกตนจนหลักลอย อย่ามองตนว่าด้อยค่าราคาไม่มี บนโลกแห่งความเป็นจริงทุกๆชีวิตที่เกิดมาบนโลกก็ล้วนแล้วแต่มีกรรมกำหนดมาทั้งสิ้น ชีวิตจึงต้องเดินอยู่บนหนทางแห่งกรรม อาจจะมีสมหวังบ้างผิดหวังบ้าง ดีใจบ้างเสียใจบ้างก็เป็นธรรมดา แต่จะหาความสุขที่แท้จริงนั้นยังไม่มี เพราะชีวิตคือทุกข์ ชีวิตทุกข์ทุกข์ยังไงล่ะ แม้แต่เด็กทารกที่แรกคลอดออกมาจากท้องแม่นั้นก็ร้องไห้แล้ว ไม่เคยมีเด็กคนไหนที่คลอดออกมาจากท้องแม่และหัวเราะร่าเริงแจ่มใสไม่มี แม้แต่เติบโตขึ้นมาก็ต้องไปเรียนหนังสือไปทำงานหาเงินเพื่อเลี้ยงชีพ มีแต่สิ่งผูกมัดใจกายไว้ทั้งสิ้น แล้วขอถามหน่อยเถอะว่า มันสุขตรงไหนกัน ตื่นนอนมา ก็ปวดท้องถ่าย ก็ต้องไปถ่ายทุกข์ออกมาเห็นไหม มีทุกข์มารออยู่แล้ว แต่ถึงแม้ว่าชีวิตจะดำเนินไปในด้านไหนก็ตาม เราก็ยังคงต้องสู้ชีวิตกันต่อไป อย่าซ้ำเติมตนเองในเวลาที่ตนเองเดินผิดพลาดไป มองให้เป็นธรรมดาไปเสียก่อนว่าทุกชีวิตก็มีผิดพลาดกันได้ สำคัญที่เรายัง จะลุก ขึ้นมาสู้ต่อไป หมั่นสรรสร้างเสริมพลังใจขึ้นมาตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ นั่นก็แสดงว่าเรายังมีโอกาสของชีวิตอยู่ ที่จะสรรสร้างสิ่งที่ดีงามที่มีประโยชน์ ให้กับตนเองและสังคมทั่วไปได้ อย่าเป็นคนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอย่าดูถูกสบประมาทศักยภาพในตนเองว่าตนเองทำไม่ได้ ถ้าเรายังไม่ได้ลงมือทุ่มแรงกายแรงใจทำอย่างเต็มกำลังความสามารถแล้ว จงทำต่อไปก่อน ถึงแม้ว่าเราจะลงมือทำอย่างเต็มใจแล้วเต็มที่แล้วแต่สิ่งที่เราทำนั้นยังไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่เป็นไร ถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่แสดงว่าเรายังมีโอกาส ที่จะสู้ที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามได้ต่อไป อย่ามองตัวเองว่าไร้คุณค่าเพราะคุณค่ามันอยู่ที่ตัวเราเป็นผู้สร้างเองไม่ใช่คนอื่น เพราะโลกใบนี้แห่งความเป็นจริง ไม่มีใครหรอกที่จะทำอะไรได้สำเร็จรุ่งสมใจไปซะทุกอย่าง แค่เพียงก่อนที่เราจะทำอะไรทุกอย่างเรามีจิตใจที่มุ่งมั่นจริงทำจริง แล้วก็จิตใจที่ปล่อยวางในผลที่จะเกิดขึ้นแค่นั้นก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับชีวิตที่มีคุณค่านะ จงศรัทธารู้คุณค่าชีวิตนี้ เร่งสั่งสมบุญบารมีนี้อย่าประมาท มีลมหายใจจงรู้ไว้คือโอกาส ไม่อาจหวนไปสร้างเพิ่มเดินต่อไป ชีวิตนี้ใกล้ความตายทุกขณะ อย่าประมาทมันอาจจะพลาดพลั้งได้ ไม่หายใจเพียงหนึ่งครั้งฉันก็ตาย อย่าดูดายวันเวลาไม่แน่นอน อย่าเพิ่งมองว่าตัวเองไม่มีค่า สายธาราไม่มีวันจะไหลย้อน ปัจจุบันทำหน้าที่ให้ดีก่อน อย่าเพิ่งมองว่าไร้ค่าน่าเสียดาย ไม่น่าอายถ้าชีวิตต้องผิดหวัง ใจตนเองอย่าตอกย้ำเป็นใช้ได้ อย่าดูถูกศักยภาพตนจนล่มสลาย เพราะชีวิตถึงจุดหมายตายอยู่ดี สิ่งสำคัญในตอนนี้ที่มีค่าที่สุด มันเป็นจุดสามารถทำได้ในเต็มที่ กำหนดสิ่งที่เลือกทำทั้งชั่วหรือดี เริ่มทันทีอย่ารอช้าไม่ทันการ ต้องสร้างสรรค์สิ่งที่ดีมีประโยชน์ อย่าซ้ำเติมไม่ปฏิบัติตนคนเกียจคร้าน หรือดูถูกสบประมาทไว้ไม่แตกต่าง ทั้งสามอย่างห่างๆไว้ได้ดีเอ่ย เจริญพร